คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้องนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องเอาไว้ด้วย ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ และจัดมาเล่าใน EP ที่ 80 นี้ เรามาพบกันว่าด้วยเรื่องของสาวอาร์เจนตินาที่แต่งงานกับฆาตกร ซึ่งฆ่าฝาแฝดของตัวเอง เมื่อฝาแฝดคนพี่ถูกฆาตกรรมจนเสียชีวิต ด้วยน้ำมือของอดีตคนรัก ต่อมาคนร้ายก็ถูกจับกุมตัวและนำไปดำเนินคดี เรื่องราวก็น่าจะจบลงตรงที่คนร้ายได้รับโทษทัณฑ์ในสิ่งที่กระทำลงไป แต่แล้วกลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมา เมื่อฝาแฝดคนน้องของผู้ที่เสียชีวิตไป กลับไปตกหลุมรักและเลือกที่จะแต่งงานกับฆาตกรที่สังหารพี่สาวฝาแฝดของตัวเอง ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของครอบครัวและผู้คนทั้งเมือง คดีนี้เป็นที่น่าสนใจว่าอะไรที่ทำให้ผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าฆาตกรมีเสน่ห์น่าหลงไหล ซึ่งนักจิตวิทยาเปิดเผยว่า ผู้หญิงที่ตกหลุมรักฆาตกร มักจะคิดว่าเพราะเธอนั้นสามารถเปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ในรายที่ฝ่ายชายอยู่ในเรือนจำ ฝ่ายหญิงจะคิดว่าอย่างเก่ง เขาอาจจะแค่ชอบผู้ชายในคุก แต่ไม่มีทางที่จะนอกใจหรือเปลี่ยนใจไปหาสาวอื่นได้แน่ๆ แน่นอนเพราะว่าฆาตกรถูกขังอยู่ในเรือนจำซึ่งมีแต่ผู้ชาย ในขณะที่ผู้หญิงบางคนเชื่อว่าฆาตกรนั้นรักตัวเองอย่างหมดใจจริงๆ ในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2013 อีดิธ คาซัส ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับวิกเตอร์ ซิงโกลานี ชายที่ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ในข้อหาฆาตกรรมโจฮันนา พี่สาวฝาแฝดของเธอเอง มันไม่ใช่งานแต่งงานในฝันที่สาวๆหลายคนคาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอน เพราะสมาชิกในครอบครัว ไม่มีใครเห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้ รวมไปถึงผู้คนในเมือง ต่างตกตะลึงกับข่าวการแต่งงานของเธอ พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างง่ายๆ โดยปราศจากสมาชิกในครอบครัวของเจ้าสาวมาร่วมยินดี สถานที่จัดงานก็คือสำนักงานเขตที่อยู่ใกล้กับเรือนจำที่ฝ่ายชายถูกคุมขังอยู่ ด้านพยานในพิธีอันได้แก่ ผู้คุมในเรือนจำนั่นเอง หลังจากเสร็จสิ้นพิธี เจ้าสาวถูกปาด้วยหินและไข่ทันที ขณะเดินออกมาทางด้านหน้าของอาคาร ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวที่สวมหมวกและแว่นตากันแดดพรางตัว ก็ถูกนำตัวออกไปทางด้านหลัง กลับไปยังเรือนจำเพื่อรับโทษต่อไป อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้อีดิธตกหลุมรักผู้ชายที่ลงมือฆาตกรรมฝาแฝดของเธอเอง โจฮันนาเป็นสาวสวยที่มีความมั่นใจในตัวเอง เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2010 ก่อนที่จะถึงวันเกิดครบรอบอายุ 20 ปีเพียงไม่กี่วัน โดยสภาพศพถูกยิงเข้าที่ศีรษะจำนวน 2 นัด หลังจากพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัววิกเตอร์ ซิงโกลานีซึ่งมีสถานะเป็นแฟนเก่าของโจฮันนา และมาร์กอส ดิแอส แฟนหนุ่มคนปัจจุบัน ซึ่งมีพยานเห็นทั้งคู่อยู่ในงานปาร์ตี้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพบร่างของเธอ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจับทั้งคู่ไปแยกสอบปากคำเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโจฮันนา ต่อมาในเดือนมิถุนายน ปี 2012 วิกเตอร์ ซิงโกลานีถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรม ศาลตัดสินให้จำคุก 13 ปี ส่วนมาร์กอส ดิแอสนั้นไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ในระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ อีดิธได้เข้าไปเยี่ยมวิกเตอร์ โดยในช่วงแรกมันเป็นการไปเยี่ยมเพื่อถามเขาว่าฆ่าโจฮันนาทำไม แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันหลายครั้งเข้า เธอก็คิดว่าวิกเตอร์ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง และเชื่อว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ โดยยืนยันว่าวิกเตอร์เป็นคนที่ไม่ใช้ความรุนแรง ต่อมาทั้งคู่ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แม้ว่าในตอนนั้นฝ่ายชายจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ เมื่อพ่อแม่ของอีดิธรู้ว่าลูกสาวกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับคนร้ายที่สังหารโจฮันนา ก็พยายามที่จะล้มเลิกงานแต่งครั้งนี้ โดยอ้างต่อศาลว่าอีดิธมีปัญหาทางด้านจิตใจ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ผู้พิพากษาจึงได้มีคำสั่งให้ชะลองานแต่งงานออกไปก่อน และจัดให้มีการทดสอบและประเมินผลทางด้านจิตวิทยา ก่อนที่จะมีงานแต่ง เพื่อให้แน่ใจว่าอีดิธเป็นตัวของตัวเอง และสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เอง ต่อมาอีดิธได้กล่าวว่า วิกเตอร์ไม่ใช่คนที่ชอบใช้ความรุนแรง และฉันก็ไม่ได้บ้า ที่สำคัญคือเรารักกัน นั่นเพียงพอแล้ว ด้านพ่อและแม่ของเธอกล่าวว่า พวกเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เธอมันคนทรยศ ต่อมาในเดือนธันวาคม ปี 2013 การอุทธรณ์ของวิกเตอร์ก็บรรลุผล เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาใช้ชีวิตที่นอกเรือนจำ และใช้ชีวิตครอบครัวกับอีดิธจริงๆเสียที หลังงานแต่งงานของทั้งคู่ พ่อแม่ของอีดิธ คาซัส กล่าวว่า พวกเราสูญเสียลูกสาวไปแล้วทั้งสองคน โจฮันนาไปอยู่กับพระเจ้า ส่วนอีดิธอยู่กับปีศาจ และนี่คือเรื่องราวสุดประหลาดนะคะ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกหลุมรักฆาตกรซึ่งสังหารพี่สาวฝาแฝดของตัวเอง แต่อย่างไรก็ดีก็อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อเขาออกมาจากคุกแล้ว ก็ได้มาใช้ชีวิต ครอบครัวอยู่กับอีดิธจริงๆ ทั้งสองคนแต่งงานและมีครอบครัวด้วยกันจริงๆ นับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ